ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราช่องที่ใส่ใจสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุอย่างแท้จริงวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามในชีวิตประจำวันนั่นคือ อาหารที่ดูเหมือนไม่อันตรายแต่กำลังค่อยๆทำร้ายดวงตาของคุณอย่างเงียบๆโดยเฉพาะข้าวโพดกระป๋อง อาหารที่หลายบ้านมีติดครัวไว้เพราะความสะดวกหวานนิดอุ่นหน่อยดูไม่มีพิษภัย แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้นซ่อนสิ่งที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพตาของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว หลายคนอาจเคยชินกับการทานข้าวโพดกระป๋องเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นในซุปสลัดหรือแม้แต่มื้อด่วน ตอนเย็นแต่คุณรู้หรือไม่ว่าในกระบวนการแปรปรับข้าวโพดกระป๋องสูญเสียสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อการปกป้องจอประสาทตาเช่นลูทีนและซีแซนทีนไปอย่างมาก และที่แย่ไปกว่านั้น คือโซเดียมและน้ำตาลที่แอบซ่อนอยู่ในรสชาติที่หวานเค็มอย่างลงตัวกำลังทำให้สายตาของคุณอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปค้นพบว่าอาหารบางอย่างที่คุณคิดว่าปลอดภัย อาจเป็นตัวการทำให้คุณมองเห็นไม่ชัดขับรถลำบากหรือมองใบหน้าของหลานๆไม่ถนัด และเราจะไม่หยุดเพียงแค่การเตือนภัย เรายังจะแนะนำทางเลือกที่ดีกว่าผักที่ดีต่อดวงตาสมองและหัวใจของคุณ เพื่อให้คุณมีชีวิตที่สดใสมองเห็นชัด และใช้ทุกวันในวัยเกษียณได้อย่างมีความสุขและมั่นใจยิ่งขึ้น หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดพิมพ์เลข1ในคอมเมนต์ หากไม่ชอบพิมพ์เลข0เพื่อบอกให้ผมรู้ว่าควรปรับปรุงเนื้อหาอย่างไรให้ดีขึ้นเลข1ผักโขมที่เหลือจากมื้อก่อนอันตรายเงียบๆในตู้เย็นของคุณผักโขมเป็นผักสีเขียวที่นุ่มเมื่อนำไปปรุงสุกและได้รับการยกย่องว่าดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการกินอาหารสะอาดและเพิ่มธาตุเหล็กในร่างกาย คุณจะพบผักโขมในไข่เจียวซุปพาสต้าหรือแม้แต่ในเมนูอบครีมที่สืบทอดกันมาในครอบครัวหลายชั่วอายุคนแต่มีสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าผักโขมที่คุณอุ่นกินซ้ำตอนกลางวันนั้น อาจค่อยๆทำร้ายสายตาของคุณทีละน้อยเมื่อผักโขมถูกปรุงสุกแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นข้ามคืนจะเกิดปฏิกิริยาเคมีบางอย่าง โดยธรรมชาติผักโขมมีไนเตรตสูงเมื่อเย็นแล้วนำมาอุ่นใหม่ ไนเตรตจะเปลี่ยนเป็นไนไตรท์ซึ่งเป็นสารที่อาจเพิ่มความเครียดออกซิเดชันในร่างกายอย่างง่ายๆ คือไนไตรท์สามารถทำลายเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่เลี้ยงจอประสาทตาได้ เมื่อเวลาผ่านไปความเสียหายนี้อาจทำให้เกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อมมองเห็นไม่ชัดปรับสภาพสายตาในที่แสงจ้าได้ยาก และแม้แต่การสูญเสียการมองเห็นอย่างช้าๆ และไม่เจ็บปวดนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นเรื่องจริง ผมเคยเห็นผู้ป่วยอายุปลาย 70 ที่ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟน ไม่เคยอ่านหนังสือในที่มืด และไม่มีโรคเบาหวานแต่สายตากลับแย่ลงอย่างลึกลับ เมื่อสอบสวนพฤติกรรมอาหารพบว่าพวกเขามักกินผักโขมอุ่นซ้ำหลายครั้งต่อสัปดาห์เพื่อประหยัดเวลาประหยัดเงิน หรือหลีกเลี่ยงการทิ้งอาหารและผมเข้าใจดีไม่มีใครอยากทิ้งอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูที่ดูไร้พิษภัยอย่างผักโขมผัดชามหนึ่งแต่ถามตัวเองดูว่าเหตุผลที่จะกินอาหารเหลือเพื่อประหยัดนั้นคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่คุณจะมองหน้าคนที่คุณรักไม่เห็นหรือ อันตรายที่แท้จริงของวัยสูงอายุไม่ใช่แค่สิ่งที่เราสูญเสียไปแต่มันคือสิ่งที่เรามอบให้โดยไม่รู้ตัวจากการยึดติดกับนิสัยที่ไม่ได้ช่วยเราอีกต่อไปและถ้าเป็นอย่างนั้นกับผักโขมลองนึกดูว่าผักเคลสด ในสมูทตี้เช้าของคุณอาจทำอะไรบ้างคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจหากคุณยังดูอยู่และคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์เลข1ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณอยู่กับผม ตอนนี้ไปต่อข้อ 2 กันเลยข้อ 2 ผักเคลสดและสมูทตี้ที่ไม่ใช่เขียวสดเสมอไปผักเคลกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกินเพื่อสุขภาพในนิตยสารสุขภาพผู้สูงอายุทุกเล่มใบปลิวร้านขายของชำคุณจะเห็นผักเคลได้รับการยกย่องว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่อุดมด้วยใยอาหารแคลเซียมสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินมากมายไม่แปลกใจเลยที่ผู้สูงอายุมากมายที่หวังจะรักษาความเฉียบคมและพลังงานจึงเพิ่มผักเคลสดลงในสมูทตี้ประจำวัน แต่ถ้าผมบอกคุณว่าเครื่องดื่มสีเขียวนี้อาจทำให้สายตาคุณค่อยๆลดทอนลงความจริงก็คือผักเคลสดเมื่อกินบ่อยเกินไปอาจแทรกแซงการทำงานของร่างกายในการปกป้องดวงตาของคุณอย่างเงียบๆผักเคลมีออกซาเลตสูงซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่จับกับแคลเซียมและสังกะสีสองแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสุขภาพดวงตาโดยเฉพาะจอประสาทตาและจุดภาพชัดกลางสายตา เมื่อออกซาเลตจับกับแร่ธาตุเหล่านี้จะเกิดเป็นคริสตัลขนาดจิ๋วที่ดูดซึมยากจึงทำให้ดวงตาของคุณไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นในการรักษาความแข็งแรงผมเคยพบผู้ป่วยที่ทำทุกอย่างถูกต้องไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอดื่มน้ำมากแต่กลับมาด้วยอาการตาเหนื่อยมองไม่ชัดหรือเห็นภาพมัวๆในแสงแดดจ้า พวกเขางุนงงและเมื่อผมถามเรื่องอาหารหลายคนภาคภูมิใจบอกว่า ผมดื่มสมูทตี้ผักเคลทุกเช้าพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าสิ่งที่ดูเขียวสดและสะอาดแบบนี้อาจมีผลลัพธ์ซ่อนเร้นนี่ไม่ใช่เรื่องกลัวแต่เป็นเรื่องความสมดุลผักเคลยังคงมีคุณค่าแต่การนึ่งหรือผัดจะช่วยทำลายออกซาเลตทำให้สารอาหารดูดซึมได้ดีขึ้น หากคุณเทผักเคลสดลงเครื่องปั่นทุกวันโดยคิดว่ามันช่วยอาจถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่เพราะถ้าผักใบเขียวอย่างผักเคลสามารถปิดกั้นสารอาหารที่ดวงตาของคุณต้องการได้อย่างเงียบๆแล้วจะมีอะไรซ่อนอยู่ในครัวของคุณอีกบ้างที่แฝงอยู่ในรสชาติและสัมผัสที่คุ้นเคย มาพูดถึงของโปรดอีกอย่างที่ชาวอเมริกันชอบแต่ก็มีโทษสามผักดงรสชาติจัดจ้านแต่โทษก็แรงผักดงมีความทรงจำเก่าๆอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นความกรุบกรอบของแตงกวาดงกับแซนด์วิชความเปรี้ยวของกะหล่ำปลีดงบนไส้กรอกหรือรสชาติเข้มของหัวบีทรูทเปรี้ยวในสลัดอาหารเหล่านี้พาเราย้อนกลับไปงานบาร์บีคิวของครอบครัวสูตรอาหารเก่าและวันเวลาที่เรียบง่าย รสชาติสดชัดมีชีวิตชีวาแต่เบื้องหลังรสชาติและประเพณีคือความจริงที่ยากจะยอมรับอาหารเหล่านี้อาจทำร้ายสายตาคุณทีละคำผักดงเต็มไปด้วยเกลือและไม่ใช่แค่หยิบมือเดียวปริมาณเพียงหนึ่งหน่วยบริโภคอาจมีโซเดียมหลายร้อยมิลลิกรัมมากเกินกว่าที่สายตาและเส้นเลือดที่บอบบางจะรับได้อย่างปลอดภัย โซเดียมมากเกินไปทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อเส้นเลือดฝอยในดวงตา โดยเฉพาะจอประสาทตาเมื่อเวลาผ่านไปความดันนี้อาจทำให้ผนังหลอดเลือดอ่อนแอลงเกิดจุดเลือดเล็กๆ เลือดอดออกในตามองไม่ชัด และโรคจอประสาทตาจากความดันโลหิตสูง ซึ่งผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ตัวจนกว่าสายตาจะเริ่มแย่ลงแล้ว ยิ่งกว่านั้นผักดองหลายชนิดในท้องตลาดยังมีสารกันบูดและสีสังเคราะห์ ซึ่งเชื่อมโยงกับการอักเสบ และความเครียดออกซิเดชัน ไม่เพียงแค่เป็นภัยต่อดวงตาแต่ยังเพิ่มภาระให้ระบบไหลเวียนโลหิตทั้งหมด รวมถึงการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ผักดองที่คุณกินทุกวันเพื่อเพิ่มรสชาติ อาจทำให้ความเฉียบคมทั้งทางสายตาและความคิดลดลง ผมได้พูดคุยกับผู้สูงอายุหลายคนที่บอกว่า ผมกินผักดองแค่ไม่กี่ชิ้นต่อวัน มันคงไม่เป็นไรใช่ไหม แต่เมื่อสายตาเลือนรางและความทรงจำเริ่มสะดุดเหมือนแผ่นเสียงเป็นรอยขีดข่วนเราก็มักจะหวังว่าสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งเล็กๆเหล่านั้น เช่นการหยิบขวดผักดองขึ้นมา และถ้านิสัยกินผักดองทำร้ายคุณขนาดนี้แล้ว อาหารที่คุณคิดว่าดีต่อหัวใจ เช่นกระเทียมจะส่งผลต่อสายตาคุณอย่างไร สิ่งที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้อาจทำให้คุณประหลาดใจมากขึ้นอีกหากคุณยังดูอยู่และคิดว่าข้อมูลนี้มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์เลข1ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณอยู่กับผม ตอนนี้เรามาต่อข้อ 4 กันเลยข้อ 4 กระเทียม ในปริมาณสูงมีพลังแต่เสี่ยงกระเทียมได้รับการยกย่องในครัวทั่วโลก ไม่ใช่แค่เครื่องปรุงรสแต่เป็นยาธรรมชาติ มาหลายชั่วอายุคนแล้วที่กระเทียมถูกยกย่องว่าปกป้องหัวใจลดคอเลสเตอรอลและล้างพิษในเลือด และจริงๆ กระเทียมมีสรรพคุณมหัศแต่เหมือนกับหลายสิ่ง ในชีวิตการกินมากเกินไปอาจกลายเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่กินกระเทียมปริมาณมากทั้งแบบดิบหรือแบบเสริมความเข้มข้นกระเทียมจะทำหน้าที่เป็นสารละลายเลือดตามธรรมชาติ ฟังดูดีสำหรับผู้สูงอายุที่กังวลเรื่องสุขภาพหัวใจ หรือความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองแต่มีสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือเลือดที่เหลวลงนี้อาจทำให้เกิดเลือดออกเล็กๆ ในส่วนที่บอบบางของร่างกายเช่นดวงตาจอประสาทตาประกอบด้วยเส้นเลือดฝอยที่บางกว่าเส้นผม เมื่อเราแก่ตัวลงหลอดเลือดเหล่านี้จะเปราะบางขึ้น รวมกับการกินกระเทียมที่ทำให้เลือดเหลว และการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นแอสไพริน หรือวาฟารินความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกในวุ้นตาภาวะเห็นภาพลอยหรือมองไม่ชัดเฉียบพลันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผู้ป่วยบางรายเล่าว่าเหมือนมองผ่านควัน หรือเห็นแสงแฟลชอย่างกระทันหัน พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่ากระเทียมที่กินอย่างภาคภูมิใจเพื่อช่วยการไหลเวียนโลหิต อาจเป็นสิ่งที่ทำลายเส้นเลือดในดวงตาของพวกเขาเอง ความสมดุลคือกุญแจสำคัญการพลูในซอสพาสต้ายอดเยี่ยมแต่สมูทตี้กระเทียมสดทุกเช้า พร้อมอาหารเสริมนั่นคือจุดที่การรักษากลายเป็นอันตรายร่างกายของคุณ โดยเฉพาะดวงตาต้องการสารอาหาร ไม่ใช่การแก้ไขที่มากเกินไปดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเอื้อมมือไปหยิบแคปซูลกระเทียมลองถามตัวเองว่าฉันกำลังช่วยร่างกาย หรือกำลังทำให้มันเหนื่อยล้าอย่างเงียบๆ เพราะหากกระเทียมผู้รักษาจากธรรมชาติ สามารถทำร้ายดวงตาของคุณอย่างเงียบๆได้ลองจินตนาการดูว่าสิ่งที่หวานอย่างข้าวโพดกระป๋องอาจซ่อนอะไรไว้ รสหวานสีทองนั้นอาจทำให้คุณตกใจ 5 ข้าวโพดกระป๋องสะดวกแต่ทำลายการมองเห็นของคุณมีบางอย่างที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เกี่ยวกับข้าวโพดกระป๋องมันอบอุ่นหวานและสีทองชิ้นส่วนเล็กๆของฤดูร้อนที่ถูกปิดผนึกในกระป๋องปรากฏบนโต๊ะอาหารค่ำทั่วประเทศไทย ตั้งแต่แกงจืดวันหยุดถึงมื้อค่ำวันธรรมดา สำหรับผู้สูงอายุหลายคนมันให้ความรู้สึกคุ้นเคยง่าย และปลอดภัยแต่เบื้องหลังความหวานนั้น มีความจริงที่เงียบข้าวโพดกระป๋องอาจกำลังขโมยความชัดเจน จากดวงตาของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่เหมือนกับข้าวโพดสดหรือแช่แข็ง ซึ่งยังคงรักษาสารอาหารตามธรรมชาติไว้ได้มากข้าวโพดกระป๋องผ่านการแปรรูปอย่างหนัก ในระหว่างการผลิตสารลูทีนและซีแซนทีนที่สำคัญ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นสำหรับการปกป้องจอประสาทตาจะสูญเสียไปมาก สารอาหารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายและป้องกันการเสื่อมสภาพของจุดภาพชัดตามอายุ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้ใหญ่สูงอายุแต่เมื่อคุณพึ่งพาข้าวโพดกระป๋องเป็นเครื่ององเคียงประจำคิดว่ามันไม่เป็นอันตรายคุณกำลังให้แคลอรี่แก่ร่างกาย โดยไม่มีการปกป้องที่ดวงตาของคุณต้องการอย่างยิ่ง ที่แย่ไปกว่านั้นข้าวโพดกระป๋องส่วนใหญ่มีโซเดียมและน้ำตาลส่วนเกินมักซ่อนอยู่ภายใต้ฉลากเช่นปรุงรสหรือ เมล็ดหวาน เมื่อเวลาผ่านไปโซเดียมสูงสามารถเพิ่มความดันในลูกตาทำให้เส้นประสาทตาเครียดในขณะที่น้ำตาลที่เพิ่มเข้ามามีส่วนทำให้เกิดการอักเสบค่อยๆทำลายไม่เพียงแต่การมองเห็นแต่สุขภาพหลอดเลือดโดยรวม ฉันเคยพบผู้ป่วยสูงอายุที่พูดว่า มันก็แค่ข้าวโพดจะเป็นอันตรายอะไรได้ แต่พฤติกรรมเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวันก่อร่างสร้างสุขภาพที่เรามีในวัยชราและบางครั้งอาหารที่ดูไร้เดียงสาที่สุดก็สร้างความเสียหายที่ยาวนานที่สุด ดังนั้นก่อนที่คุณจะเปิดกระป๋องถัดไปหยุดคิดสักนิด ลองเลือกข้าวโพดสดหรือแช่แข็งแทนการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่อาจช่วยรักษาความสามารถในการอ่านขับรถและจดจำใบหน้าที่คุณรัก เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรไม่ควรกินคำถามคือผักชนิดใดที่คุณควรกินเพื่อเสริมสร้างการมองเห็นปกป้องสมอง และสนับสนุนหัวใจของคุณพร้อมกันคำตอบอาจอยู่ในลิ้นชักครัวของคุณแล้ว 6 อยากรู้ไหมว่าผักชนิดใดที่จริงๆแล้วรักษาและปกป้องดวงตาของคุณหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับผักที่อาจค่อยๆพรากการมองเห็นของคุณไปเป็นเรื่องธรรมดาที่จะถามว่า แล้วฉันควรกินอะไรแทน อาหารใดที่สามารถสนับสนุนการมองเห็นของฉันอย่างแท้จริง ทำให้จิตใจฉันเฉียบคมและช่วยให้หัวใจของฉันแข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้น ข่าวดีก็คือคำตอบไม่ได้ซ่อนอยู่ในร้านสุขภาพที่แปลกใหม่ หรืออาหารเสริมราคาแพง พวกมันอยู่ที่ร้านขายของชำในท้องถิ่นของคุณหรือแม้แต่ในสวนของคุณ หากคุณโชคดีเริ่มต้นด้วยแครอทแชมป์เก่าแก่ของสุขภาพตาอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตวิตามินเอซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการปกป้องจอประสาทตาและเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน จากนั้นมีพริกหวานสีแดงมักถูกมองข้ามแต่เต็มไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่ลดการอักเสบ และเสริมสร้างหลอดเลือดในดวงตาหรือผักคะน้าเมื่อปรุงอย่างอ่อนโยนเป็นแหล่งพลังของลูทีนและซีแซนทีนสองสารอาหารที่ทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดธรรมชาติสำหรับจอประสาทตาป้องกันแสงสีฟ้าและลดความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพของจุดภาพชัด และอย่าประเมินมะเขือเทศสุกต่ำไปเต็มไปด้วยไลโคปีนมันต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันไม่เพียงแต่ในดวงตาของคุณแต่ทั่วทั้งระบบหลอดเลือดช่วยให้หัวใจและสมองของคุณคงความอ่อนเยาว์ได้นานขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กระแสหรือแฟชั่นพวกมันเป็นของขวัญจากธรรมชาติพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของจานอาหารประจำวันของคุณ กุญแจสำคัญไม่ใช่แค่การกินผักแต่คือการกินผักที่ถูกต้องในวิธีที่ถูกต้องด้วยความเอาใจใส่ความสม่ำเสมอ และความตั้งใจแต่แม้แต่ผักที่มีสุขภาพดีที่สุดก็สูญเสียพลังได้หากเราปรุงผิดวิธีหรือกินในเวลาที่ไม่เหมาะสม สิ่งที่คุณทำหลังมื้ออาหารอาจสำคัญพอๆกับสิ่งที่อยู่ในจานของคุณ และนั่นคือสิ่งที่เราจะสำรวจต่อไปการปกป้องการมองเห็นของคุณเริ่มต้นที่โต๊ะอาหารการเติบโตขึ้นไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้การมองเห็นของคุณมันหมายถึงการมีสติปัญญามากขึ้นมีความตั้งใจมากขึ้นในทุกคำทุกนิสัยทุกทางเลือกผักที่เราพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายโดยธรรมชาติในความเป็นจริงบางชนิดมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเตรียมและรับประทานอย่างถูกวิธี แต่เมื่อเราทำซ้ำพฤติกรรมการปรุงอาหารที่เป็นอันตรายหรือพึ่งพาเวอร์ชันที่แปรรูปมากเกินไปเราค่อยๆทำลายสุขภาพของดวงตาจิตใจและหัวใจของเราการมองเห็นของคุณไม่ใช่แค่การอ่านหรือขับรถมันเกี่ยวกับการเห็นรอยยิ้มของหลานเห็นการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและจดจำใบหน้าของคนที่คุณรัก ความชัดเจนนั้นควรค่าแก่การปกป้องมันไม่เคยสายเกินไปที่จะเปลี่ยนเส้นทางแทนที่จานที่เป็นอันตรายด้วยจานที่รักษา ดังนั้นเริ่มต้นวันนี้พิจารณาใหม่ว่าคุณกินอะไรคุณปรุงอย่างไรและทางเลือกเหล่านั้นสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของคุณอย่างไรการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีความหมายเพราะการมองเห็นที่ดีไม่ใช่แค่ของขวัญจากวัยหนุ่มสาวแต่เป็นรางวัลจากสติปัญญา ก่อนจากกันวันนี้อยากชวนคุณผู้ชมทุกท่านทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้กันอีกครั้งค่ะคุณรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อได้รู้ว่าเพียงอาหารง่ายๆอย่างข้าวโพดกระป๋องที่เราคุ้นเคยมาตลอดอาจเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพดวงตาของเรา และคุณประหลาดใจไหมที่การเลือกรับประทานผักบางชนิดเช่นแครอทคะน้าหรือพริกหวานสีแดงสามารถฟื้นฟูและปกป้องการมองเห็นของเราได้อย่างแท้จริง ช่องฉลาดในวัยชราเชื่อว่าความรู้ที่ดีควรเปลี่ยนเป็นการกระทำที่มีคุณค่า ดังนั้นเราขอเชิญคุณช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้มากที่สุดและคุณจะนำสิ่งใดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเล็กน้อยเพียงใดแต่มันอาจเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังเดินทางไปพร้อมกับคุณ อย่าลืมว่าการมีสุขภาพที่ดีในวัยเกษียณไม่ได้เกิดจากโชคแต่เกิดจากทางเลือกเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวันขอให้ทุกคำที่คุณรับประทานเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการดูแลตัวเองให้เห็นชัดสดใส และมีพลังใจเสมอ